กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมเลยนะครับ BlueDiamond KO ช่วงนี้ผมจะมาทำ tier list คู่ผีในเกม Endless Doors กับเกม Doors เองนะครับผมซึ่งก็จะมีผีแต่ละคู่ทั้งในเกม Doors และ Endless Doors เนาะก็จะมีคู่ของ Last Squeeze Seek Eye Timothy High Figure Glitch Jack House Ambush แล้วก็พวก Greed อะไรอย่างงี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Doors กับ Endless Doors ผมก็จะอธิบายแบบคร่าวๆให้ฟังครับ ก็คือ สอง เกมนั้นจะเราจะต้องเป็นผู้เล่นที่จะต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากโรงแรมนรก โดยที่ต้องผ่านประตูต่างๆ ไปนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้สองเกมนี้จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า Doors เป็น Doors เหมือนเป็นแบบอะไรนะ เหมือนเป็น original ไม่ใช่ original สิ เหมือน Doors เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมอื่นเหมือนกันนะ แต่ว่า Doors เนี่ยเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เกม Doors เนี่ยครับจะมีฉากจบด้วยนะครับผม ส่วน Endless Doors นั้นจะเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Doors อีกทีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ก็จะไม่มีฉากจบนะ เพราะอย่างที่ชื่อบอกไป Endless Doors ก็คือประตูที่มันไม่มีทางสิ้นสุดนั่นเองนะครับผม ซึ่งผีแต่ละตัวจะรับมือไงเดี๋ยวผมก็จะบอกเลยตอนนี้เลยนะครับผม แต่ตอนนี้ขอลบเออบางอย่างที่มันไม่สำคัญออกก่อนนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ก็จะมี pass กับ fail นะครับผมผมก็จะเอาคู่มาแต่ละคู่ ผมก็จะตัดสินจากความชอบส่วนตัวของผมย้ำว่าส่วนตัวนะครับผม บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนผมก็ได้นะครับ เนี่ยจะมี pass กับ fail ถ้า pass ก็คือผ่าน ถ้า fail ก็คือไม่ผ่านนั่นเองนะครับผม โอเค เราจะมาคู่แรกนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ คู่แรกนะครับก็คือคู่ของ Rush แล้วก็ Masher นะครับผมโดยวิธีการรับมือของ Rush เนี่ยก็คือเวลาเวลาเราเปิดประตูไปเรื่อยๆใช่ไหมไฟก็จะกระพริบ วิธีเล่นก็คือเราก็ต้องแบบซ่อนตู้นะครับ แล้วปล่อยให้ Rush ผ่านไปนะครับผม ซึ่งก็ Masher ก็จะเหมือนกันครับ แต่เพียงแต่ว่า Masher จะมีโอกาสที่จะถอยหลังมากกว่า Rush อยู่หลายเท่านั่นเองนะครับผม ซึ่งซึ่ง Rush เนี่ยมีโอกาสถอยหลังนะ แต่เฉพาะห้องที่เป็นช่องแอร์นั่นเองนะครับผม ซึ่งถามว่าผมชอบตัวไหนที่สุด เอ่อผมชอบตัวไหนดี ผมชอบ Rush ที่สุดนะ เพราะผมรู้สึกว่า Rush เนี่ยครับมันแบบ มันส่วนใหญ่มันไม่ค่อยถอยหลังเยอะ แล้วส่วนใหญ่ Masher ที่มันถอยหลังเพราะว่ามันเป็น bug นี่นะครับผมผมคิดว่า Rush เนี่ยผมคิดว่าน่าจะดีกว่า Masher แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบ Rush นะ เพราะว่าการดีไซน์มันแบบ การดีไซน์แบบธรรมดาเบนๆอะไรอย่างนี้ แต่มันไม่มีอะไรแบบมากแต่ของ Masher มันเป็นเหมือนแบบก้อนเนื้อมีลูกตาอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมชอบของ Rush มากกว่าเนาะคู่ต่อไปนะครับก็คือพวกตัวที่โจมตีเราในความมืดเองนะครับผม Screech และ Silence นั่นเองนะครับผม Screech เนี่ยก็คือจะโจมตีในความมืดแต่ว่ามันยังมีวิธีรับมือนะก็คือ Screech เนี่ยจะต้องหันหลังไปมองมันมันก็จะหนีหายไป แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ลดโอกาสให้มันมาหาเราก็คือ เปิดไฟไม่ใช่เปิดไฟดิจุดไฟแช็กหรือว่าเปิดไฟฉายอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมส่วน Siren ก็คือตัวแดงๆตัวเนี้ยก็คือเป็นผีที่อยู่ใน Endless Doors ซึ่งก็จะโจมตีในความมืดเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้นะครับมันไม่มีวิธีการ ป้องกันที่แน่นอนเนาะ มันมีวิธีป้องกันอยู่แค่เอ่ออย่างเดียวนะก็คือต้องเปิดไฟฉายนะครับผมถ้าเราไม่มีไฟฉายหรือไม่มีแบบถ้าเราไม่มีไฟฉายคือเกมจบเลยนะครับผม หรือมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องออกจากห้องมืดให้ได้ไวที่สุดนั่นเองนะครับผมสำหรับ Siren เนาะซึ่งผมคิดว่าผมผมชอบตัวไหนผมชอบ Screech มากกว่า Siren นะครับผมเพราะผมรู้สึกว่า Screech เนี่ยถึงเราจะไม่มีอุปกรณ์แบบ เราถึงเราจะไม่มีไฟแช็กเราไม่มีไฟฉายแต่อย่างน้อยเรายังรับมือมันได้นะแต่ต่างกับ Siren ตรงตรงที่ว่าถ้าเราไม่มีไฟฉายคือเราต้องออกจากห้องนั้นให้เร็วที่สุดแล้วบางทีอ่ะห้องนั้นจะเป็นแบบเขาวงกตใช่ไหม บางทีมันต้องใช้เวลานานแล้วล่ะเราอาจจะโดนมันได้โดยที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงนะครับตัวตัวถัดไปนะครับคู่คู่ถัดไปนะครับ Seek แล้วก็ Seek นะครับผมชื่อเดียวกันไม่เป็นไรหรอก Seek แล้วก็ Seek อืมถามว่าผมชอบตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกวิธีการรับมือก่อน Seek สองตัวนี้นะครับมีมีวิธีรับมือที่เหมือนกันนั่นก็คือเราจะต้องหนีจาก Seek นะครับผมมันจะเราต้องแบบผ่านห้องมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็จะมีห้องใดห้องหนึ่งเนี่ยแหละที่จะมี Seek นะครับผมเราจะต้องหนี Seek แล้วก็ผ่าแบบ อุปสรรคต่างๆเพื่อหนี Seek ก็ไปประตูถัดไปนั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุดผมชอบแบบ original ดั้งเดิมมากกว่านะครับผมเพราะผมรู้สึกว่าแบบ Seek เนี่ยมันแบบใน original ไม่ใช่จะเรียกว่า original มันก็ไม่เต็มปากนะคือเกม Doors มันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เกมอื่นเหมือนกันผมผมจะเรียกว่า Doors แล้วกัน คือในเกม Doors นะครับถึง Seek เนี่ยมันจะมีบางทีที่แบบมันจะมีแบบ ถ้าเราถ้าเรา ping เยอะหรือเน็ตไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับผมประตูก็อาจจะไม่เปิดอะไรอย่างนี้ซึ่งโอกาสนั้นนะครับเกิดได้ก็เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเทียบก็ถ้าเทียบกับของ Endless Doors ครับคือ Endless Doors จะไม่ค่อยมีแบบพวกปัญหาแบบ ping เยอะอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ Endless Doors มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงนี้ว่า พอเราวิ่งหนี Seek มาเรื่อยๆพอเราใกล้จะถึงประตูแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีเหมือนหินเนี่ยมามาทับใส่ประตูนะครับผมซึ่ง ถ้าเราไปไม่ทันเราก็จะตุยนั่นเองนะครับผมซึ่งโอกาสที่จะเจอแบบใน Endless Doors มันจะเยอะกว่าโอกาสที่จะเจอ ping เยอะในเกมเอ่อ Doors นะครับผมผมคิดว่าผมคิดว่านี่แหละ ผมคิดว่า Doors น่าจะทำได้ดีกว่านะครับผมตัวต่อไปนะครับ Eye คู่ของ Eye กับ Overseen Overseen นะครับผมหรือจะเรียกว่า Overseen Eye ก็ได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ถามว่าผมชอบตัวไหนผมชอบของ Endless Doors มากกว่านะเพราะผมรู้สึกว่าแบบ คือ ผมรู้สึกว่าการดีไซน์ผมชอบการดีไซน์ของ ตัวละครในแบบ Endless Doors สำหรับ Eye นะผมชอบการดีไซน์ Eye ในเกม Endless Doors มากกว่าใน Doors นั่นเองนะครับผม เพราะมันแบบ มันมันดูสวยนะครับผมแบบแล้วเราจ้องมันได้ด้วยนะครับแต่จะต่างจากเอ่อ Doors ตรงที่ว่า เอ ไอ เนี่ยมันต้องห้ามมองใช่ไหมแล้วบางทีเราจะไม่เห็นหน้าที่สวยงามของมัน แต่ผมแต่มันไม่เกี่ยวหรอก ผมแค่ชอบ mechanic ของตัว Over Sixty-nine เฉยมันต้องจ้องหน้ามันอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ที่ จะเรียกว่าแปลกใหม่ก็ไม่ใช่แต่เป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างที่จะแบบน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเกม Doors นะ แต่ว่า ห้าตัวห้ามจ้องเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบ ก็ก็ได้นะ แต่ผมชอบแบบตัวนี้ต้องจ้องมากกว่านะครับสำหรับความคิดเห็นผมนะครับผม ตัวต่อไปนะครับคู่ของทิโมธีนะครับผมก็คือทิโมธีกับ ทามาร่านั่นเองนะครับผมตัวนี้มีวิธีรับมือที่ จะเรียกว่าวิธีรับมือไม่ได้เพราะอีกตัวหนึ่งรับมือได้อีกตัวหนึ่งไม่สามารถรับมือได้นะครับทิโมธีเนี่ยก็คือถ้าเราเปิดลิ้นลิ้นชักใช่ไหมเราจะมีโอกาสที่เราจะเจอ ทิโมธีนะครับผมกระโดดใส่หน้าเรา แต่ทามาร่านะครับก็คือไอตัวตาสีม่วงๆตัวนี้นะครับผม มันจะโผล่มาได้ทุกที่ทุกแห่งนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดลิ้นชักเราเราก็ยังเจอมันได้ครับ ซึ่งผมชอบตัวไหน ผมชอบทามาร่ามากกว่านะครับผม เพราะว่าผมคือแบบ ผมคิดว่าทามาร่าเนี่ยมันแบบดูเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่าแบบ คือถ้าเรารู้วิธีการรับมือทิโมธีใช่ไหมแบบ ถ้าเปิดเก๊มาเจอใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเปิดเก๊แต่ทามาร่าเนี่ยมันไม่มีวิธีรับมือนะครับผมทำให้แบบเราต้องคอยระแวงตลอดเวลาว่าเออภายในสิบวินาทีเนี่ยมันจะมีแมงมุมมากระโดดเกาะหน้าเราไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมผมคิดว่าผมชอบทามาร่ามากกว่าเนาะส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวคู่ของไฮนะครับผมนั่นก็คือไฮกับไฮเดนนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือไฮเดนนะครับ ซึ่งตัวไฮเดนนะครับมันไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในวิกิใช่ปะ น่าจะใช่นะครับที่ผมไปดูวิกิมา ซึ่งไฮกับไฮเดนครับมี วิธีรับมือไม่ใช่วิธีรับมือดิไฮไฮเนี่ยครับก็คือมันจะแบบถ้าเราซ่อนในตู้นานใช่ไหม มันก็จะเริ่มแบบ ปรากฏเป็นข้อความแล้วมันก็จะผลักเรา ส่วนไฮเดนนะครับผม เวลาที่แบบเราซ่อนตู้นานก็เหมือนกับไฮนะครับ มันก็จะผลักเราเหมือนกัน แต่ว่าสองตัวนี้มันจะมีความแตกต่างอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ไฮนะครับมีวิธีการรับมือตรงนี้ว่า ถ้าเราอยู่นานไม่ได้ใช่ไหมเราก็ออกตู้แล้วเราเข้าใหม่ได้ แต่ว่าไฮเดนนะครับ ถ้าเราออกตู้แล้วเราเข้าใหม่ไฮเดนก็ยังคงจะแบบกลับมาไวเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่า ผม เลือกไฮเดนแล้วครับไฮเดนแล้วกันนะ เพราะผมชอบความท้าทายมันนะ แบบไฮเดนมันจะท้าทายกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือคือแบบ ถ้าเราไม่ดวงซวยถึงขนาดที่ว่าเจอ Rebound เจอ Masher เจอเคลมพร้อมกัน ผมคิดว่ามันมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซ่อนในตู้นานนะครับผมต่อไปคู่ของฟิกเกอร์ครับก็คือฟิกเกอร์แล้วก็ฟอร์เรนนั่นเองนะครับผมซึ่ง หลายคนอาจจะถามว่า เอ้าแล้ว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 มันมาเป็นคู่ได้ไง เพราะว่าฟิกเกอร์นี่ครับวิธีการรับมือก็คือห้ามส่งเสียงดังนะครับ ส่วนฟอร์เรนนะครับในเกม Endless Doors ก็คือต้องจ้องหน้ามันนะครับ ไม่งั้นถ้าเราละสายตามันนะครับ มันก็จะวิ่งมาหาเราได้นะครับผมซึ่งสาเหตุที่ผมจะมาเป็นคู่นะครับ เพราะว่าสองตัวนี้มันเป็นผีที่สามารถวิ่งไล่เราได้ไม่ใช่มันมันไม่ได้เหมือนซีนะ มันเป็นแบบ เอ ไอ นะครับผม เอ ไอ วิ่งไล่จับเราได้เหมือนแกรนนี่อะไรอย่างนี้นะครับผมผมคิดว่ามันก็สมควรที่จะจับมันเป็นคู่นะ ซึ่งถามว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุด ผมชอบ Figure มากกว่านะครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบ คือ Fallen นะครับผมมัน ไม่ใช่ดิ คือ Figure นะครับ มันมี concept ที่ผมแบบชอบอยู่นะ ก็คือ ถ้าเราส่งเสียงดังมันก็จะวิ่งมาหาเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า Figure เนี่ยมันมีหูที่ดี ส่วน Fallen นะครับ จ้องต้องจ้องหน้ามันมันถึงจะแบบ stun ได้นะครับผม ซึ่งเอาเอาจริงนะ คือเราแบบ ถ้า Fallen มันมาแบบบ่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมเราคงไม่มีเวลาแบบจ้องหน้ามันขนาดนั้นหรอกนะ แต่ถ้า Figure เนี่ยมันเป็นบอสประจำที่ห้องที่ห้าสิบกับห้องที่ร้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมคิดว่า Figure เนี่ยมันสามารถรับมือได้ดีกว่านะ ดีกว่า Fallen เพราะบางทีอะเราต้องมาเจอ Fallen พร้อมกับผีตัวอื่นใช่ไหมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะซวยนะครับผมผมคิดว่า Fallen เนี่ยมันแบบ มันเหมือนมันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่สำหรับเกม Endless Door เนาะส่วนตัวต่อไปนะครับ คู่ของ Glitch แล้วก็นี่นะครับ ก็คืออันนี้ชื่ออะไรผมไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้น่าจะ Impatis มั้งผมผมไม่มั่นใจนะครับ Glitch กับ Impatis นะครับ จะมีความสามารถที่เหมือนกันนั่นคือ ถ้าผู้เล่นเริ่มอยู่ห่างจากเพื่อนๆนะครับผมมันก็จะ warp เราไปหาเพื่อนๆ พร้อมกับลด damage เรานะครับผมซึ่งผมชอบ Impatis มากกว่า Glitch นะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในเกม Endless Door นะครับมันจะมีแบบเขาวงกตเนาะซึ่งถ้าเราเล่นหลายคนใช่ไหมแล้วมันมีคนรู้ทางอะไรเงี้ยเขาก็จะไปประตูต่อไปได้แล้ว แต่ถ้าเราแบบไม่รู้ทางอะไรอย่างงี้ ผมคิดว่าเราก็รอเฉยๆรอให้คนรู้ทางไปต่อไป แล้วทีเนี้ยถ้าคนรู้ทางเริ่มไปไกลๆใช่ไหม Impatis ก็จะ warp เรา warp ไปหาคนที่รู้ทางครับผมแทนที่เราจะต้องแบบผ่านเขาวงกตอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมก็เราก็ไม่ต้องเราก็แค่รอเพื่อนเฉยๆแต่ว่า Glitch นะครับผม คือถามว่ามันมีมันมีประโยชน์ไหมมันมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเกมไอเกม Doors เนี่ยมัน คือมันไม่ได้มีเขาวงกตไงมันก็เป็นแค่ห้องโง่ๆต่อกันต่อกันแค่นั้นเอง ผมคิดว่า Glitch มันน่าจะมีแบบ มันน่าจะนี่มากกว่านะครับ มันมันมีไว้เฉพาะแบบเพื่อเวลาคนที่อยู่ไกลอะไรอย่างนี้อยู่ไกลจากเพื่อนหรือว่าแก้ bug อะไรอย่างนี้ได้นะครับผม แต่ผมแบบแต่ถ้า Impatis นะครับ มันจะช่วยแบบ warp เราจากจะ warp เราผ่านเขาวงกตได้เลยนะครับผมผมคิดว่า Impatis น่าจะมีประโยชน์กว่าเนาะตัวต่อไปนะครับ คู่ของแจ็คแล้วก็นี่นะครับผม ตัวนี้ครับชื่อฟิลนะครับผมเป็นผีที่ค่อนข้างที่จะหายากมากๆในเกม Endless Door นะครับผม ซึ่งผมจะไม่ได้พูดถึงแจ็คในร่างธรรมดานะครับ แต่ผมจะพูดถึงแจ็คในร่าง Red Jack นั่นเองนะครับผมซึ่ง Red Jack มันจะมีความสามารถตรงนี้ว่ามันจะโผล่มาตรงประตูที่เราไปใช่ไหม แล้วมันจะทำให้ห้องนั้นอะเป็นสีแดงประมาณวิสองวิแล้วมันก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าฟิลนะครับ มันจะพอเราผ่านมาเรื่อยๆ คือเหมือนไอฟิลเนี่ยมันจะโผล่มาเฉพาะหลังจากที่ห้องที่สามร้อยเป็นต้นไปนะครับผม ซึ่งฟิวนะครับ มันจะระเบิดเป็นโกโก้คันแล้วมันจะทำให้ห้องนั้นอ่ะกลายเป็นสีดำเหมือนแบบยางมะตอยของซีนอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งผมผมชอบตัวไหนตัวไหนมากกว่า ผมชอบ เอ่อฟิลมากกว่านะครับ เพราะผมแบบรู้สึกว่าแบบคือ ถ้า Red Jack ถ้าเราลง shader Roblox อะไรอย่างงี้ครับ ถ้าเราแบบ ลง shader Roblox นะ แล้วเราลองดู Red Room อะไรเงี้ย เราจะรู้สึกแบบ โคตรสวยอะไรเงี้ย แต่แต่ถ้าเราลองแบบลง shader Roblox แล้วเราลองแบบเจอฟิลครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สวยกว่าครับ เพราะมันมีแบบ detail มากกว่าอะไรอย่างงี้ ต่อไปนะครับ คู่ของ House นั่นคือ House แล้วก็ Blink นะครับผม ซึ่งถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่า อืม ผมชอบ Blink มากกว่า House ไม่ดีผมผมผมชอบนี่มากกว่า ผมชอบ House มากกว่า Blink ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะตัดสินยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า สองตัวนี้นะครับมันมีวิธีการรับมือที่ค่อนข้างที่จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับผม จะเรียกว่าสิ้นเชิงก็ได้ไหมก็อาจจะได้นะ เพราะว่า Blink นะครับ จากเกม Endless Doors นะก็คือมันจะต้องแบบ ถ้ามันเปิดตาเราห้ามขยับนะครับผม ซึ่ง Blink อ่ะ เวลาเราดูที่ตามันมันจะเป็นอะไรที่ดูยากมากว่ามันเปิดตาอยู่หรือว่าปิดตาแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นมือใหม่นะต้องฟังเสียงเดียวส่วน House นะครับ ก็คือถ้าเราไปที่มิติของมันอะไรอย่างนี้ House มันจะ warp เราไปที่มิติของมัน เราก็จะต้องคอยแบบ เดินเดินเดินหน้าแล้วก็เดินถอยหลังนะครับ เวลาที่มันขึ้นข้อความว่า turn around อย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่า House มันมี detail มากกว่า Blink นะครับผม โอเค ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ Ambush แล้วก็ Rebound นั่นเองนะครับผม ซึ่งถามว่าผมชอบตัวไหนมากกว่า ผมชอบ Rebound มากกว่า Ambush นะ เพราะผมรู้สึกว่า Rebound มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากกว่านะครับผม เพราะว่าแบบ คือ Rebound นะครับ มันจะดักหน้าผู้เล่น โดยที่มันจะอยู่ห้องถัดไปนะครับผม วิธีการรับมือก็คือถ้าเราเปิดประตูห้องที่มี Rebound อยู่นะครับ Rebound ก็จะปรากฏตัวมาให้เราซ่อนตู้ หลังจากนั้นพอ Rebound ผ่านไปใช่ไหม ให้เราเตรียมตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดประตูถัดไปอีก มันก็จะ Rebound ก็จะโผล่มาอีกนะครับผม เราก็ต้องซ่อนตู้อีกเหมือนเดิมนะครับ ส่วน Ambush นะครับผมก็คือ เวลาที่เราซ่อนตู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ เวลาที่เราเจอมันใช่ไหม มันก็จะวิ่งวิ่งมาที่ห้องเรา แล้วก็จะวิ่งย้อนกลับไปห้องเก่าใช่ไหม แต่พอทีเนี้ยพอเราออกตู้มาได้สักพักหนึ่ง Ambush ก็จะกลับมาหาเราอีกรอบหนึ่งนะครับผมเราก็ต้องซ่อนตู้ออกตู้ซ่อนตู้ออกตู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่า Rebound นะครับมีความท้าทายมากกว่า Ambush นะครับผมเพราะว่า Ambush นะครับผมเราก็แค่เข้าออกตู้วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆสำหรับคนที่เล่นเป็น ถ้าคนที่เล่นเก่งอะนะ ส่วน Rebound นะครับ มันจะต้องพึ่งดวงระดับหนึ่งนะ เพราะบางทีแบบห้องที่เราอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะอาจจะไม่มีตู้อยู่ใกล้ๆนะครับผม อย่างนึงก็คือ patch ใหม่นี้นะครับเขาแก้ให้ Rebound มันวิ่งไวขึ้นนะครับผม ถ้าเราเปิดประตูห้องถัดไปที่มี Rebound นะครับ เราต้องรีบซ่อนตู้เลยนะครับผม แต่ถ้าข้างหลังเราไม่มีตู้เลย ให้เราเสี่ยงดวงนะครับ ไปห้องถัดไปว่าห้องถัดไปมันจะมีตู้ใกล้ๆหรือเปล่านั่นเองนะครับผม ส่วนตัวต่อไปนะครับ ไอ้ผีตัวนี้นะครับยังไม่ใช่เป็นผีที่เป็นทางการนะ มันเป็นแค่คอนเซปต์นะครับผม แต่มันมีผีตัวนี้ในรูปใน trailer ของเกม Doors ใช่ไหมที่จำไม่ผิดนะครับผม ซึ่ง Greed นะครับผมเอเออลืมบอกไปสองตัวนี้ชื่อ Greed เหมือนกันนะ ซึ่ง Greed ตัวนี้นะครับผมมันจะปรากฏตัวอยู่ในพวกไอเทมที่อยู่ในลิ้นชักต่างๆนะ ถ้าเราไปเก็บไอเทมที่มันสิงสู่อยู่นะครับเราก็จะเสียเลือดนะครับ ส่วน Greed ในเวอร์ชันของ Endless Door นะครับผมมันจะเปลี่ยนให้ห้องเป็นสีออกชมพูแล้วก็ม่วงนะครับผม ถ้าเราไปรีบไปห้องถัดไปนะครับ มันจะทำให้มันมันจะหลอกเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะทำให้เราตายโดยทันทีเนาะซึ่งถามว่าผมชอบตัวไหนมากที่สุด ผมชอบ Greed ในคอนเซปต์นะครับ มากกว่าไอตัวใน Endless Door นะเพราะเพราะอะไรรู้ไหมคือผมไม่ชอบตัวใน Endless Door เว้ยคือแบบเราจะเกรียนเพื่อนอะไรอย่างนี้แต่เราเกรียนไม่ได้ไงเพราะว่าแบบ โอ้โห มันต้องมารอต้องรอให้มันหายไปอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Greed ในเวอร์ชันของ Endless Door นะครับผม มันสามารถนี่ได้ด้วยนะครับ สามารถแบบพอมันหายไปใช่ไหมมันจะสามารถเสก claim Overseeing Eye หรือว่า Blink ได้นะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ท้าทายมากแต่ผมไม่ชอบ มันแบบบางทีเราไม่ได้เตรียมตัวอะไรอย่างนี้ ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันควรจะถูกลบไปจากเกมทำไมผู้สร้างเกมต้องเอาอยู่ด้วยหยอกๆนะครับผม ก็แล้วแต่ความคิดเห็นแต่ละคนนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วถามว่าผมชอบผีตัวไหนมากที่สุดเนาะ ผมน่าจะผมน่าจะชอบไอ้ผีในเกม Endless Door น่าจะอาจจะอาจจะชอบผีในเกม Endless Door เท่ากับเกม Doors ก็ก็ได้นะครับผม ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะแชร์แบบความคิดเห็นนะครับผมก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ตรงใต้ใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้BlueDiamond KO ขอตัวลาไปก่อนพบใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมเย่ bye แล้วคลิปนี้อาจจะมีแบบ ผมอาจจะลิ้นพันหรือจะพูดอะไรไม่ชัดเจนหรือว่าจะพูดแบบ อาจจะมีเสียงมาแทรกรบกวนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้อาจจะแบบตัดต่อเล็กน้อยนะครับ ผมก็นะก็เข้าใจด้วยนะครับผมสำหรับนี้ไปแล้วครับผม